ครับผมสวัสดี เป็นยังไงเนาะหมานกันบ่
สวัสดี <laughs>
แล้วนี่พูดถึงเสาหัวหอดกรุงเทพ้พุ่น
โอ
อุ้ยสายบุญสายบุญคือสิหมานกันคักอยู่ดอกเนาะ
ครับมีที่
บ่ถือแต่เสา
ครับดี
ทำบุญกฐินแน่ยังแน่หลายอย่างโพด
ดีใจน้ำเด้ออาจารย์เด้อ
ทั้งกฐิน ครับ
มื้อนี้อาจารย์ไปทำบุญไสแน่ก็จะเห็นส่งรูปมาทางไลน์
อ๋อวัดหลวงปู่สุขปู่หลวงปู่สุขโกวิโถวัดป่าพรหมนิมิตร
ครับ
พระเกจิท่านมรณภาพแล้ว
ครับ
แต่ก็ยังศรัทธาเพราะเราเป็นพาสายป่าสายธุดงค์
ครับ
ก็ไปเรื่อยๆก็ ถ้าแม่นงวดนี้ปั้งกะสิพาไปวัดหลวงปู่หมุนวัดปัญจาน
ครับ
อาจารย์เพิ่นก็เป็นสายบุญโดยเฉพาะเลยเด้อจ้ะเดินสายทำบุญส่งรูปมาให้เบิ่งตลอด
ครับ
ซึ่ง ซึ่งตัวเลขของอาจารย์งวดที่ผ่านมาเดี๋ยวจะให้คุณ F เอฟ ซี คุณผู้ชมเบิ่งให้นำเด้อจ้ะ สถิติเก่างวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้เลขซองเจ็ดสามสามเจ็ด ล่างเม็ดเดียวแต่ว่าออกบนสามเจ็ดเนาะจ้ะ
ครับเขาก็เล่นบนเล่นล่างนั่นละอะไร
ครับเล่นบน
แม่น
ก็เกิดขึ้นได้
แม่นจ้า ความแน่นอนคือความบ่แน่นอน เอฟ ซี คุณผู้ชมต้องเล่นไปกลับบนล่างนำเด้อจ้า
ครับ เซียน ครับเซียนหวยทุกๆคนก็ ถ้าจะเล่นหวยก็เล่นบนเล่นล่างแล้วแล้วแต่เราจะเน้นเน้นล่างหรือเน้นเน้นบน
ครับ
จ้า
ความจำเป็นคือ
ถ้าใครซื้อหวยไม่กลับกินข้าวบ่มีกลับนอแมันบอก
ครับคือกินเขาวว่ามีกับนี่แหละครับ
ไปแล้วเราก็ต้องกลับเราคิดจังซี่
กินข้าวได้ดอก
<laughs>
ถึกหลายอยู่ครับถึกหลายเจ้าหน้าใหญ่แถวกรุงเทพสองหมื่นสามเจ็ดเจ็ด้สามข้างบนถูกสามสามหมื่น
โอ
ครับบูย
เจ๊ถูกสองหมื่นแล้วก็แฟนเขาถูกสองหมื่นเลขวิ่งวิ่งสามเม็ดเดียวแสนหนึ่ง
ครับบูย
เข้าทุกงวดงวดนี้
สุดๆเลย
งวดนี้ผมมีเลขประมูลเด้อ
เอา
มีแต่หวยซองหาหมื่นแม่นบ่จ้า
มีหวยซองห้าหมื่นแล้วก็ถล่มเจ้ามือมีสองเจ้างวดนี้
โอ้ถล่มเจ้ามือเลยบ่จ้าปาดปาดปาด
ถล่มเจ้าเมื่อ
ครับผม
เจ้าเมื่อสิบ่หนีสิบ่น้ออาจารย์บาดนี้
เจ้ามือมาฟัง
ขนาดสามเจ็ดน่ะก็ยังออกไปก็ยังอันแล้วเจ๊
ครับ
เจ้ามือหามหามมาเบิ่งคลิปนี้เด้อ
เจ้ามือห้ามดูเนาะ
หามดูหามดู เห็นบอปล่อยออกไปแปรเบี้ยวสามเจ็ดเจ็ดสามเหล็กซ่องหาหมื่นอันกัน
ครับ
บางเจ้าก็อันบางเจ้าก็บ่อันบางเจ้ามันบ่ฮู้มันก็บ่อัน
ครับ
บางเจ้าปิดลับเลยนะสามเจ็ดเจ็ดสามน่ะ
ครับแมนอยู่ครับ
เป็นเลขซองห้าหมื่นเนาะจ้า
เขียนเขียนว่าถล่มเจ้ามือไปก่อนหวยหวยถล่มเจ้ามือ
บู
หวยถล่ม
ฟังซื้อหวยถล่มเจ้ามือเอา หวยถล่มเจ้ามือ
ครับเป็นย่าน แม่ชาวบ้านนี่ก็อยากลบลบลบแน่ย่าน
ครับ
หวยถล่มเจ้ามือนะคะงวดนี้
อา
อ้าว
อาจารย์เอ้ย
ครับเขียนได้เลยครับเขียนได้เลยครับผมไม่เป็นไรแบ่งแนวทางให้
ครับให้ได้บุญหลายๆให้ค้ำให้สู้เด้อบุญ
อาจารย์ อาจารย์เพิ่นก็มีน้ำใจ
ครับสาธุสาธุด้วยให้คนทั่วประเทศไทยเนาะได้ถูกกันเนาะได้กรี๊ดกันดังๆเลยงวดนี้
ครับ
โอ้ย
ครับ
ครับเขียนได้เลยนะเขียนได้เลยผมผมก็มีเวลาจะไปทอดกฐินแล้วก็ทอดกฐิน
ครับ
หวยถล่มเจ้ามือจ้า
ครับ เก้าเจ็ดสี่
เก้า
เก้าเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
แล้วก็ศูนย์เจ็ดสี่
ศูนย์เจ็ดสี่
เม็ดเดียวเจ็ดสี่
เม็ดเดียวเจ็ดสี่
แล้วก็กันไว้ด้วยเด้อหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
กันหนึ่งสี่
ครับหนึ่งสี่กันไว้
เพีย ครับเพียเลขเจ็ดเป็นเลขหนึ่งบ่อาจารย์
ครับ
ครับ
ซื้อขึ้น
ล่าง
อ๋อ
ล่างล่างถล่มเจ้ามือสี่เก้าเม็ดเดียว
ล่าง
ล่างถล่มเจ้ามือสี่เก้าเม็ดเดียว
เอาเขียนแล้วเนาะ
บ่แม่นอันเลขซ่องบ่จ้า
บอครับถล่มเจ้ามือ
ถล่มเจ้ามือซื่อๆเนาะ
แต่ก็เป็นเลขลับของอาจารย์ที่ได้มาลับ
ครับ
อืม แต่ก็เป็นเลข
จากกทมจากกทมเนาะแนวทางให้กทมไม่รู้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ผมก็ได้มาแบบไหนผมก็ให้ส่งแบบนั้น
ครับ
ไม่มีเลขฝันและก็ไม่มีไปเลขเอาที่ไหนนอกจากจากกทมอย่างเดียว
ครับ เลข
เลข
ทั้งสองสาม
เอาเลขซองเด้อ
ครับ
ๆเลข
อ้าวเขียนเลขซองเลย
อันนี้เป็นอันใบหนึ่งเป็นชุดถล่มเจ้ามืออีกใบหนึ่งเป็นชุดเลขซ่องหาหมื่นเนาะจ้า
ครับผม
เอาสิมีสองชุด
อ่า สองชุดเด้อพี่น้องครับเลขซ่องหาหมื่นนะครับ
วันนี้เลขซองมีให้สามหางนะแต่จะเน้นไปทางล่างแต่ก็จะฟันให้เม็ดเดียว
ครับ ครับ
เม็ดเดียวห้าเจ็ด เลขซองผมเลขเลขซองห้าหมื่น
เลข
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเม็ดเดียวอย่าลืมกลับด้วยเด้อพี่น้อง
เออครับบัตรดำแน่ยังดี
ครับอย่าลืมกลับบนกลับล่างด้วยนะครับ
กันไว้ด้วยเด้อ กันเลขซองไว้ด้วยเพราะว่าหวยมันจะอั้นกันอยู่
ครับ
มีห้าแปด
ครับห้าแปดตัวกันนะครับ
ห้าแปดห้าแปดแล้วก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้านะครับตัวกัน เพราะว่าบาง
ครับ
ถ้าให้ห้าเจ็ดห้าเจ็ดอาจจะอั้นตัวกันก็ยังมีเด้อพี่น้องแม่นบ่ครับอาจารย์
แมนครับแมนแมนแมน
ครับ
คัน
ห้าเจ็ด
คำผู้ใดจังใดก็
เจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า
ล่องไป
ครับ
อันนี้ซองห้าหมื่นพี่ซองห้าหมื่น
ครับซองห้าหมื่นเขียนไว้แล้วครับอาจารย์
ครับฟันเม็ดเดียวห้าเจ็ดเลขน่าจะเป็นเลขล่างนะพี่เขาให้ล่างมานะ
ครับ
แต่เราก็ต้องซื้อบนล่างด้วยนะคะเผื่อมันเหมือนงวดก่อน
อืม อืม
แต่แต่เราก็เน้นเราเราก็เน้นเราก็หนักเอา
เคยมีประวัติ อืมเคยมีประวัติ ที่จริงแล้วอาจารย์เฮอาจารย์ผมก็บ่เป็นคนนักเล่นหวยเด้อครับอย่าว่าผมเด้อครับ
ครับ
อืม
ครับผมครับครับไม่เป็นไรผมไม่ว่ากัน
เพราะว่าผมผมเคยซื้อหมดหมดงวดเดียวหาเมื่อนนอกนั่นมาผมหลาบ บ้านนี้ผมก็เลยบ่ซื้อ
อ่าเดี๋ยวเอาให้คุณผู้ชมดู
ซื้อกันระวังนะครับ
ครับ
แต่ว่าผมก็อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกกันละครับผม
วันนี้มีสองชุดเด้อจ้ะ
ครับก็แบ่งแบ่งแบ่งความรวยให้ให้คนไทยเนาะเพื่อจะมีโชคด้วยกันเนาะแนวทางนะ
ครับ
เห็นเห็นเห็นชัดบ่ค่ะเอาเบิ่งเบิ่งชัดบ่
ครับผม
แนวทางเนาะแนวทางไม่ เลขอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะเจ้าไหนไม่มีให้หวยร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าใครให้หวยร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมจะประกาศสั่งครั้งเลยสามครั้งเลยนะ
ครับ ครับ
อาทวนตัวเลขให้อาจารย์ฟังแหน่บ่
อาจารย์ผมขออนุญาตทวนนะครับ
ครับ
หวยถล่มเจ้ามือนะครับ จากคนศรีสะเกษนะครับงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ หวยถล่มเจ้ามือนะครับสามตัว เก้าเจ็ดสี่ ศูนย์เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ สองตัวเจ็ดสี่ ตัวกันหนึ่งสี่นะครับ
ครับผม
ล่าง ครับล่างถล่มเจ้ามือสี่เก้าตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับพี่น้องอย่าลืมกลับเด้อครับเด้อ ต่อไป เป็นเลขซองห้าหมื่นนะครับจากอาจารย์คนศรีสะเกษนะครับงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หวยเลขซองห้าหมื่นสองตัวห้าเจ็ดเน้นๆนะครับ ต่อไปเป็นตัวกันนะครับก็คือห้าแปดกับเจ็ดเก้าแม่นบ่ครับอาจารย์
แมนครับแมนแมน
ถูกต้องนะครับอาจารย์ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับมีอย่างฝากนะครับมีมีบุญมีงานจะใส่ฝากเลยครับผม
ครับขอฝากขอฝากสายบุญหน่อยเด้อถ้าใครจะทำบุญก็ โอนเข้าบัญชีผมก็ได้ผมก็ไปทำอยู่ที่วัดเนาะ
ครับ
วัดไปเรื่อยๆน่ะ พระสายเกจิจังหวัดศรีเกษชื่อดังเนาะมีหลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนหลวงพ่อมุมเนาะ
ครับ
หลวงปู่เครื่องหลวงปู่สุขใครอยากทำบุญก็ร่วมเชิญทำบุญได้นะครับต่อดวง ต่อชะตาชะตากรรมเนาะให้หนุนดวงขึ้นไปเรื่อยๆขอให้ร่ำรวยทุกคนนะครับอัดเน้นๆเลยนะเจ็ดสี่นะ
ครับ
อัดเน้นเน้นเจ็ดสี่
ผมชอบเจ็ดสี่นะให้อัดเม็ดเดียวเลยเจ็ด
ครับ
โอ้ไม่ได้
ครับ
สี่
ขีดเส้นใต้เลยขีดเส้นใต้ให้ก่อน
ขีดเส้นใต้เกียรติ อาจารย์สำหรับอัน หมายเลขบัญชีผมว่าสามารถจะขึ้นหน้าจอให้เด้อครับอาจารย์เด้อ
ครับอย่าขึ้นครับผมครับอย่าอย่าขึ้นอย่าขึ้น
ครับ เอาถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดนะครับสนใจอยากจะร่วม ทำบุญกับอาจารย์เซียน
โทรมา
คนศรีสะเกษ
โทรมาเบอร์แอด
โทรมาทางหมายเลขให้ห้าพระรวยก็ได้นะครับ
เดี๋ยวสิขึ้น
เดี๋ยวแอดห้าพระรวยจะ ให้หมายเลขบัญชีของอาจารย์เซียน คนศรีสะเกษนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะ เอฟ ซี ติดต่อไปทางอาจารย์อ๋อผมจะติดต่อไปทางอาจารย์อีกทีนึงนะครับเดี๋ยวก็ จะมาเลขบัญชีให้ข้าเจ้านะครับผม
ครับผมสาธุครับสาธุได้เลยนะ
ครับ
สาธุได้เลยอาจารย์สายบุญของจริงเด้อจ้าของแท้อีหลี
ครับ
นี่อาจารย์
บุญจะมีตลอดอ่ะ
ครับ
ถ้าหวยออกปุ๊บถูกปุ๊บมีแต่บุญล้วนๆเลย
ครับ
เจ็ดสี่เน้นอาจารย์มักพิเศษคือเจ็ดสี่บ่จ้า
ครับผมเจ็ดสี่ชอบเจ็ดสี่นะ
ครับ
เม็ดเดียวชอบเจ็ดสี่
เจ็ดสี่เม็ดเดียวนะครับ
แล้วก็ล่างนี้ถ้าล่าง ล่างผมก็จะฟันให้ไปห้าเจ็ดครับผมชอบห้าเจ็ด
ครับ เอาขอบคุณอาจารย์หลายๆนะครับอาจารย์ก็คงเวลาหน่อยนะครับพี่น้องครับ
ครับได้รวยได้กรีดได้กรีดกันอาจารย์
ครับ
รวยยกประเทศ
ฟันให้แล้ว
อืม เอารวยยกประเทศงวดนี้นะครับ
แต่ขอย้ำนะขอย้ำนะครับ ขอย้ำว่าต้องมีล่างมีบนด้วยกันไว้บ้าง
ครับ
กลับด้วย บนล่างไปกลับ
อ้าวขอให้ร่ำรวยเด้อสาธุสาธุด้วย
ครับสาธุครับขอบคุณอาจารย์มากๆคุรับ
สา ธ ขอบพระคุณมากนะคะอาจารย์ที่ให้แนวทางมือนี่จ้า
ครับผม
ครับขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณจ้า
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดี
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวขอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับที่ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ